สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าพี่ดูฉุนเลิกบังคับแปลอักษรลั่นอย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนของผม เนื้อหาใจความนะครับสัญญาคุณากร นักแสดงชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับกรณีที่มีสสจากพรรคก้าวไกลออกมาร่วมเรียกร้องให้มีการยกเลิกการแปลอักษร ในการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรนะครับ สัญญาบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใครนะครับ แต่ทำไมผมถึงมีความรู้สึกว่าประโยคที่ได้ยินจากเรื่องนี้เนี่ยมันตรงกับความรู้สึกที่บอกว่า คุณอย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนของผมเลย คุณไม่เคยรับรู้ถึงเกียรติภูมิของโรงเรียน ความอดทนความเสียสละ การภาคภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่จะสร้างเยาวชนที่มีเกียรติมีรากเหง้า มีกำลังสติปัญญาและก็มีความเป็นมนุษย์ ทั้งหมดต้องได้รับการหล่อหลอมจากหลายช่องทางจากหลายกิจกรรมมีทั้งยากและก็ง่าย มีทั้งเหน็ดเหนื่อยและก็ลำบาก โปรดรับรู้เอาไว้นะครับนักเรียนสวนกุหลาบจะรักษาความถูกต้องจากการแอบแฝงผลใดๆและจะรักษาเกียรติของโรงเรียนเสมอไป ผมคือนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ